สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่ให้น้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ อ่ามาลุ้นกันมาเป็นตัวไหนที่จะมารีวิวในวันนี้ นี่เลยโอ้โหเป็นรถดั้มนะครับ ดูครับทุกคนนี่ เราแกะออกมาจากกล่องแล้วเราซื้อมาในราคา เท่าไหร่ทุกคนให้ทาย ห้าสิบบาทเองนะครับ มันสามารถวิ่งได้เร็วด้วยนะนี่ อ่ามันเทดัมได้ไหม ไม่แน่ใจว่ามันจะเทดัมได้หรือเปล่านะ นี่ดูรอบคันก่อนทุกคน นี่ดูรอบๆนะ โอ้โหเป็นรถที่ สเกลสวยเหมือนกันนี่ทัก อ่ามาดูว่ามันวิ่งได้จริงไหม มันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วนะทุกคน นี่ โอ้โห เป็นไงครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปทางนู้นนะ เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปทางนู้นนะ ก็คือวิธีการนะครับ เข็นไปข้างหน้าอย่างนี้นะเลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อย ปล่อยไปอย่างนี้นะโอ้โห ว้าว เป็นไงครับ นี่ หนึ่งสองปล่อยอ้าวไปแล้ว ถ้าพื้นเรียบๆมันจะวิ่งไกลกว่านี้นะ เสียงมันเพราะมากทุกคน หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว คุณ เป็นไงล่ะ ถอยหลังได้ด้วย ถอยหลังได้ไหมถอยหลังไม่ได้นะ อุ้ยร่วงซะแล้วเกือบร่วงแล้วครับทุกคน ดูเสียงมันดิ วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหวิ่งเร็วมากอ่ะ นะเดี๋ยวเราเอา ไดโนเสาร์บรรทุกไดโนเสาร์หน่อยสิ นี่เราจะขนไดโนเสาร์ไปแล้ว นี่อ่าเดี๋ยวลองวิ่งข้างล่างกันนะทุกคนนะ โอ้โหขึ้นเนินไม่ได้นะ ยี่ขึ้นเนินไม่ได้เนินสูงนะ ไหน ลองลงข้างล่างดูสิ ไปแล้วไปแล้วพาไดโนเสาร์ไปไหนแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วเข้าป่าไปแล้วโอเคสวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ้าบ๊ายบาย